สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า F Marry Kill ครับเมื่อการออกเดทออนไลน์ที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักกลับแปรเปลี่ยนกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางหนีได้เมื่อฆาตกรปัดขวาออกอาละวาดและฆ่าชีวิตสาวโสดอย่างโหดเหี้ยมครับหญิงสาวผู้คลั่งไคล้ในคดีอาชญากรรมต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือเธอคือผู้ที่จะเปิดโปงความจริงเบื้องหลังของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ยังไงก็ขอเพื่อนๆติดตามชมครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปในคลับเพื่อพบกับผู้ชายที่เจอในแอปนัดเดทหลังจากที่ดื่มกินพูดคุยเสร็จเขาก็ไปส่งเธอที่บ้านแล้วกลับโดยที่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเกิดขึ้นแต่ก็มีฆาตกรต่อเนื่องแอบตามหญิงสาวเข้าไปในบ้านแล้วสังหารเธออย่างโหดเหี้ยมทำให้วันต่อมาสื่อได้มีการนำเสนอข่าวอย่างครึกโครมเพราะเหยื่อรายนี้ถือเป็นรายที่หกแล้วที่เสียชีวิตหลังจากนัดเดทผ่านแอปจนมีการตั้งฉายาฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ว่าฆาตกรปัดขวาโดยเหยื่อทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นสาวโสดที่ใช้ชีวิตเพียงลำพังตัดภาพไปที่อีวาเธอได้ชวนเพื่อนสนิทมาฉลองวันเกิดครบสามสิบปีโดยเพื่อนสนิทก็ประกอบด้วยเคลลี่แอนโทนีและโรบินอีวาได้บอกว่าการฉลองวันเกิดปีนี้กร่อยที่สุดเพราะเพิ่งเลิกกับเจคแฟนที่คบกันมานานถึงแปดปีแต่อย่างน้อยก็โชคดีที่มีเพื่อนดีๆอยู่เคียงข้างหลังจากที่เคลลี่เริ่มเมาก็บอกให้อีวาว่าควรหาแฟนใหม่ได้แล้วและจะได้เริ่มสร้างครอบครัวไปพร้อมๆกันโรบินจึงแนะนำอีวาว่าลองเล่นแอปนัดเดทดูซึ่งบางทีก็อาจจะเจอคนที่ดีกว่าแฟนเก่าอย่างเจคก็ได้แต่แอนโทนีก็บอกว่าเธอไม่เห็นด้วยเพราะกลัวว่าอีวาจะไปเจอกับฆาตกรปัดขวาเมื่อกลับมาที่ห้องอีวาก็เปิดพอดแคสต์เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วเธอเป็นคนที่คลั่งไคล้สนใจและติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรอย่างจริงจังในขณะที่อีวาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมอย่างจริงจังในขณะที่อีวากำลังจะคิดโทรหาเจคที่เป็นแฟนเก่าเธอก็เห็นว่ามีคนกำลังพยายามจะเปิดประตูเข้ามาเธอจึงรีบไปซ่อนตัวเมื่อประตูถูกเปิดออกก็มีคนสวมไอ้โม่งบุกเข้ามาอีวาจึงพุ่งเข้าไปเล่นงานพอดึงไอ้โม่งออกก็พบว่าเป็นเวลาลี่พี่สาวของเธอที่เข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดจากนั้นเวลาลี่ก็ได้มอบของขวัญเป็นการติดตั้งระบบความปลอดภัยในบ้านและได้นัดช่างให้เรียบร้อยแล้วซึ่งอีวาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเลยสำหรับเธอแต่วาเลรี่ก็ยืนยันว่าต้องมีเพื่อความปลอดภัยเพราะเธออยู่คนเดียวและได้บอกให้อีวารีบลืมเจคเพราะเจคได้มั่นกับแฟนใหม่ที่เป็นตำรวจในทีมเดียวกันไปแล้วอีวาที่ทั้งโกรธและเสียใจจึงบอกโรบินมาหาเพื่อสอนคนอย่างเธอเล่นแอปออกเดทเมื่อโรบินมาถึง ก็สอนตั้งแต่การลงรูปโปรไฟล์การเขียนแคปชั่นและการปัดหน้าจอไปทางซ้ายคือการปฏิเสธการสานสัมพันธ์ส่วนการปัดหน้าจอไปอีกทางก็คือตกลงที่จะพูดคุยจึงเป็นที่มาของฆาตกรปัดขวาหลังจากออนไลน์ก็มีคนเข้ามาทักทายเธอจำนวนมากซึ่งเธอก็เลือกคุยกับมิตส์และคลายที่บังเอิญเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมต้นซึ่งเธอก็ได้ตกลงไปเจอกับมิตส์เป็นคนแรกคืนต่อมาระหว่างที่อีวาไปตามนัดระหว่างทางก็ได้ฟังพอดแคสต์ที่พูดถึงเรื่องฆาตกรปัดขวาที่ไม่เคยทิ้งหลักฐานอย่างรอยนิ้วมือหรือคราบอะไรไว้เลยซึ่งพบแต่ขวดไวน์โรเซ่ในที่เกิดเหตุเท่านั้นจึงเป็นไปได้ว่าฆาตกรคนนี้ชื่นชอบไวน์ชนิดนี้มากเมื่อไปถึงอีวาจึงรู้ตัวว่ามิตเป็นเจ้าของบาร์ซึ่งทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างถูกคอในขณะที่คุยกันอีวาก็เห็นว่ามิตมีรอยแผลเป็นที่ปลายนิ้วจนลายนิ้วมือหายจึงถามว่าเกิดจากอะไรเขาจึงบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุตอนที่อยู่ในครัวขณะที่ทั้งสองกำลังจะจูบกันเวลาลี่ที่แอบตามมาจึงส่งเสียงขัดจังหวะอีวาจึงถามว่าตามมาทำไมและรู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เวลาลี่จึงบอกว่าเธอแอบโหลดแอปติดตามตัวในมือถือไว้พอเห็นว่าอีวามาที่นี่จึงตามมาดูด้วยความเป็นห่วงและบอกว่ามิตรที่ไม่มีลายนิ้วมือนั้นเขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้อีวาจึงบอกว่าโอ้ยมันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นมั้งแล้วบอกให้เวลาลี่รีบกลับไปเพราะเธอล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวมากเกินไปแล้วหลังจากนั้นอีวาก็พามิตรไปที่บ้านแล้วก็มีอะไรกันซึ่งเป็น one night stand ครั้งแรกของเธออีวารู้สึกประทับใจความเก่งฉกาจของมิตรเป็นอย่างมากเช้าวันต่อมาช่างติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยที่ชื่อว่านอร์แมนก็มาหาเธอเธอก็รู้สึกชอบในความหล่อของเขาส่วนนอร์แมนก็ชอบอีวาด้วยเช่นเดียวกันหลังจากคุยกันอีวาจึงรู้ว่านอร์แมนกำลังเรียนนิติเวชวิทยาศาสตร์ในช่วงค่ำเพราะสนใจด้านนี้เป็นพิเศษก่อนกลับนอร์แมนจึงขอนัดเดทกับอีวาซึ่งเธอก็ตกลงอีวาทำงานเป็นช่างภาพในสตูดิโอของเคลลี่ซึ่งเคลลี่ได้ขอให้ช่วยถ่ายรูปชุดแต่งงานให้ขณะที่ถ่ายรูปกันอยู่เคลลี่ก็ถามถึงเรื่องมิตรและพอรู้ว่าเคลลี่มีอะไรด้วยในคืนแรกที่เจอกันก็รู้สึกตกใจแล้วสอนกฎการออกเดทว่าหากยังออกเดทไม่ถึงสามครั้งห้ามมีอะไรกันและอย่าเพิ่งใช้ปากให้นอกจากนั้นอีวาก็ได้บอกว่าจะนัดเจอเคลลี่ซึ่งเคลลี่ก็จำได้ว่าเคยเรียนมอต้นมาด้วยกันอีวาจึงบอกว่าคลายเปิดคลินิกรักษาสัตว์หลังจากเพิ่งกลับจากฝรั่งเศสคืนนั้นอีวาไปเจอกับคลายตามที่นัดเมื่อเห็นว่าคลายสั่งไวน์โรเซ่ก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาเพราะนั่นเป็นเครื่องดื่มที่ฆาตกรชอบแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอถึงเวลาคลายก็ได้ชวนเธอไปที่บ้านซึ่งเอวาก็เกือบจะไปแต่พอนึกถึงคำพูดของเคลลี่ที่บอกว่าหากยังเดทไม่ถึงสามครั้งห้ามมีอะไรกันเธอจึงปฏิเสธแล้วโทรเรียกมิสให้มาหาแทนในขณะที่กำลังจะมีอะไรกันวาเลรี่ก็โทรมาแบบจิกๆเมื่ออีวารับสายเธอจึงบอกข่าวใหม่ว่ามีการสันนิษฐานว่าฆาตกรอาจจะมีแผลที่นิ้วมือซึ่งอาจจะเป็นมิตรซึ่งอีวาก็คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญแล้วชวนเวลารี่ไปดื่มกับเพื่อนๆของเธอในคืนวันพรุ่งนี้ ในคืนวันต่อมาเวลาลี่ได้มาตามนัดก็แกล้งยืมมือถือของทุกคนมาถ่ายเซลฟี่แล้วก็แอบติดตั้งแอปตามตัวเอาไว้หลังจากนั้นทุกคนก็ถามถึงผู้ชายที่อีวาเดทด้วยซึ่งก็ล้วนแต่มีแนวโน้มเป็นฆาตกรเพราะมิดไม่มีลายนิ้วมือใครก็ชอบดื่มไวน์โรซี่ส่วนนอร์แมนก็มีความรู้นิติวิทยาศาสตร์แต่แตกต่างกันตรงที่ไม่ได้เจอในแอปนัดเดทเท่านั้นขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ก็มีข่าวพบหลักฐานว่าฆาตกรปัดขวาใส่รองเท้าผ้าใบขนาดเบอร์สิบเคลลี่จึงถามถึงคู่เดทอีวาว่าเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรอีวาจึงบอกว่าเธอไม่ได้สังเกตเวลาลี่จึงบอกให้อีวาเลิกเล่นแอปจะดีกว่าเพราะมันอันตรายอีวาจึงบอกว่าหลังจากไปเจอใครอีกครั้งและมีอะไรกับมิดอีกครั้งแล้วเธอจะลบแอปออกแน่นอนหลังจากแยกย้ายกับเพื่อนๆอีวาได้ไปหามิดที่บาร์เมื่อมีอะไรกันเสร็จมิดก็ได้ไปทำอาหารให้ซึ่งอีวาได้เบอร์รองเท้าของเขาแล้วก็พบว่าเป็นเบอร์สิบประกอบกับที่มิชมีแผลที่นิ้วมือเธอจึงเริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรแถมมิชยังเดินถือมีดออกจากครัวมายิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวจึงรีบขอตัวกลับอีวาได้ไปเดทกับคลายอีกครั้งโดยเป็นการปิกนิกในสวนขณะที่ทั้งสองสวีทกันอยู่ก็มีผู้ชายมายืนดีดกีตาร์อยู่ใกล้ๆทำให้คลายรำคาญจนระเบิดอารมณ์ออกมาโดยการแย่งกีตาร์ไปปาทิ้งซึ่งทำให้อีวารู้สึกกลัวความเจ้าอารมณ์ของเขามากและเมื่อเห็นว่ารองเท้าก็เป็นเบอร์สิบยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่ไว้ใจมากขึ้นไปอีกเธอจึงรีบกลับทันทีในคืนนั้นขณะที่อีวาเดินกลับบ้านซึ่งสังเกตว่ามีผู้ชายสวมฮู้ดเดินตามเธอจึงวิ่งหนีซึ่งผู้ชายคนนั้นก็วิ่งตามเมื่อไปถึงบ้านก็เจอกับเคลลี่พอดีผู้ชายคนนั้นที่ตามมาทันก็เพียงแค่เอาต่างหูที่เธอทำตกมาคืนเธอเท่านั้นอีวาจึงถามเคลลี่ว่ามาหาทำไมเคลลี่บอกว่าเขารู้สึกเป็นห่วงก็เลยตามมาดูวันต่อมานอร์แมนได้มาหาอีวาที่บ้านเพื่อติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยซึ่งอีวาก็ได้บอกให้เขาถอดรองเท้าเพื่อจะได้แอบดูไซส์รองเท้าแต่เขาก็ไม่ถอดหลังจากติดตั้งเสร็จทั้งคู่จะออกไปเดทกันซึ่งเป็นร้านที่มีทั้งเพื่อนๆและพี่สาวของอีวาแฝงตัวมาโรบินที่อยู่บนเวทีได้เชิญนอร์แมนให้ขึ้นไปร่วมแสดงแต่เขากลับล็อกคอโรบินเพื่อแสดงเป็นฆาตกรปัดขวาจึงทำให้ทุกคนรวมถึงอีวากลัวขึ้นมาหลังจากนั้นนอร์แมนก็ได้พาอีวาไปดื่มต่อแต่จู่ๆเขาก็ได้รับสายโทรศัพท์จากน้องสาวจึงขอตัวกลับไปด้วยความรีบร้อนขณะเดียวกันอีวาได้เจอกับแบรดแฟนของเคลลี่พอดีจึงเข้าไปทักทายซึ่งแบรดก็บอกว่าเขากับเคลลี่มีปัญหาจนต้องแยกกันอยู่สักพักแล้วและขอให้อีวาอย่าบอกใครเพราะเคลลี่ไม่อยากให้ใครรู้หลังจากนั้นโรบินก็ตามมาแล้วถามว่านอร์แมนเป็นยังไงบ้างอีวาจึงบอกว่าพอเขาได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวเขาก็รีบออกไปเลยโรบินจึงเสนอความคิดว่าควรแอบตามไปดูเพราะบางทีอาจจะไม่ใช่น้องสาวก็เป็นได้ทั้งสองตามนอร์แมนไปก็พบว่าเขาเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งได้เห็นเงาทางหน้าต่างเหมือนกับว่าทำร้ายใครบางคนอยู่และมีเสียงเหมือนเลื่อยกำลังชำแหละศพ จากนั้นนอร์แมนก็ลากถุงดำเหมือนกับถุงใส่ศพออกมาแล้วใส่ไปในรถแล้วเขาก็ขับออกไปอีวาจึงชวนโรบินเข้าไปดูเพราะอาจจะมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างจะได้โทรแจ้งตำรวจแต่คนที่อยู่ในบ้านก็เป็นน้องสาวของนอร์แมนที่เธอมีขาพิการอีวากับโรบินจึงบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่หากจะมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยเธอจึงบอกว่าไม่เป็นไรเพราะหากต้องการอะไรก็มักจะโทรบอกพี่ชายอย่างก่อนหน้านี้เธอก็โทรบอกให้เขามาซ่อมเครื่องกำจัดขยะและเอาขยะไปทิ้งขณะอีวากลับออกมาโนแมนก็โทรมาเพื่อชวนไปดื่มกันต่อที่บ้านซึ่งเธอก็ตกลงและเมื่อไปถึงก็เห็นว่าโนแมนก็ใส่รองเท้าเบอร์สิบเหมือนกับฆาตกรด้วยขณะที่พากันขึ้นไปที่ห้องนอนอีวาเจอรองเท้าส้นสูงตกอยู่โนแมนจึงบอกว่ามันเป็นรองเท้าของน้องสาวอีวาจึงถามว่าน้องสาวพิการเนี่ยนะนั่งรถเข็นใส่ส้นสูงด้วยเหรอนอร์แมนจึงรู้สึกแปลกใจเพราะเขาไม่เคยบอกว่าน้องสาวของเขาพิการอีวาจึงโกหกว่าเขาเคยบอกแล้วเรารีบกลับออกไปเมื่ออีวาออกจากบ้านก็บังเอิญทำกระเป๋าหล่นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านของนอร์แมนมาช่วยเก็บและเมื่ออีวาหันกลับไปมาเธอก็พบว่านอร์แมนแอบดูเธอผ่านหน้าต่างอยู่เช้าวันต่อมาอีวาก็เจอกับหญิงสาวเพื่อนบ้านของนอร์แมนที่เธอถูกฆาตกรรมโดยฆาตกรปัดขวาจึงนึกถึงทฤษฎีที่เคยฟังในพอดแคสต์ว่าส่วนใหญ่คนร้ายจะเป็นเพื่อนบ้านเธอจึงเชื่อว่านอร์แมนเป็นฆาตกรจึงไปเล่าให้เลวารีฟังเลวารีจึงแนะนำให้ไปบอกเจคแฟนเก่าของเธอที่เป็นตำรวจขณะที่นั่งรอเจคอยู่คลายก็ส่งวิดีโอมาขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเขาได้ซื้อต่อกีตาร์ของชายคนนั้นเพื่อเป็นการชดใช้แล้วและขอโอกาสเขาแก้ตัวอีกครั้งจากนั้นเจคก็ออกมาหาอีวาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังซึ่งเจคก็ไม่เชื่อในสิ่งที่บอกเพราะไม่มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่พิสูจน์อะไรได้แน่ชัดขณะที่กำลังจะออกมาจากบ้านก็เจอกับมิชที่ถือดอกไม้มารอง้ออยู่ซึ่งอีวาก็ตัดสินใจบอกเลิกเขาเมื่ออีวาเจอนอร์แมนเธอได้บอกว่าทำต่างหูที่เป็นมรดกจากยายชวดหายจึงขอไปดูในห้องนอนจากนั้นจึงยั่วยวนแล้วก็แอบข่วนพร้อมกับดึงเส้นผมของนอร์แมนมาเพื่อจะเอาไปให้เจคตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เจคได้เตือนเธอว่าหากนอร์แมนเป็นคนติดตั้งระบบป้องกันภัยช่วงนี้ก็ยังไม่ควรอยู่บ้านเพราะว่านอร์แมนอาจจะรู้วิธีบุกเข้าไปอีวาจึงโทรหาวาเลรี่รวมถึงเพื่อนคนอื่นๆเพื่อขอไปอยู่ด้วยแต่ก็กลับไม่มีใครรับสายเธอจึงจำเป็นต้องกลับไปที่บ้านแต่ก็เจอนอร์แมนที่รออยู่เธอจึงเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยแล้วนอร์แมนก็กลับไปอีวาจึงโทรหาเลวารี่โดยฝากข้อความแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังจากนั้นเธอก็ได้โทรไปหาคลายเพื่อขอไปอยู่ด้วยจนกว่าจะติดต่อวาเลรี่ได้เมื่อไปถึงคลายที่เห็นว่าอีวาดูเครียดเครียดเหนื่อยเหนื่อยจึงบอกกับเธอว่าเธอควรจะไปอาบน้ำส่วนเขาจะสั่งอาหารมารออีวาจึงส่งที่อยู่บอกเคลลี่และก็เข้าไปอาบน้ำซึ่งวาเลรี่ก็โทรมาเมื่อเห็นว่าเธอไม่รับสายจึงโทรหาเคลลี่แทนและบอกว่าอีวากำลังอยู่ในอันตรายเพราะเธอไปสืบข้อมูลมาและพบว่าเมียของคลายยังไม่ตายอย่างที่เคยบอกเขายังสวมรอยเป็นสัตวแพทย์แทนน้องเมียและยังเคยมีประวัติถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายอีกหลายครั้งหลังจากที่โทรหาเคลลี่เสร็จ วาเลรี่ก็โทรบอกกับอีวาอีกครั้งซึ่งไคลก็เข้ามาในห้องแล้วแย่งมือถือของเธอไปอีวาจึงต่อยไคลแล้ววิ่งหนีออกไปแต่ไคลก็ตามมาจับเอาไว้ได้ทันแต่เคลลี่ที่ตามมาได้ใช้มีดแทงคอไคลจนล้มลงและเมื่อเห็นไคลพยายามดึงมีดออกเธอจะบอกให้อีวารีบดึงออกมาเมื่ออีวาดึงออกตามคำสั่งจึงทำให้ไคลสิ้นชีวิตตรงนั้นเคลลี่พาอีวาไปอยู่ที่รถจากนั้นเธอได้กลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งโดยอ้างว่าจะไปกำจัดรอยนิ้วมือของอีวาที่มีอยู่เต็มไปทั่วบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าตำรวจจะมองว่าเป็นการป้องกันตัวจริงๆขณะอีวาอยู่ในรถก็พบว่าในเก๊ะมีมือถือเก็บไว้หลายเครื่องซึ่งแต่ละเครื่องก็มีการโหลดแอปออกเดทพูดคุยกับผู้หญิงจำนวนมากเธอจึงกลับเข้าไปในบ้านก็เห็นเคลลี่กำลังเอารองเท้าผ้าใบที่เหมือนของฆาตกรใส่ให้ไคลจึงทำให้รู้ว่าเคลลี่คือฆาตกรปัดขวาตัวจริงที่กำลังพยายามโยนความผิดให้ไคลที่พูดไม่ได้ส่วนคนที่ฆ่าไคลก็คืออีวาเพราะมีรอยนิ้วมือติดอยู่ที่มือเคลลี่ที่ถูกจับได้จึงบอกความจริงทั้งหมดว่าครั้งแรกที่เธอทำก็เพราะว่าแบรดแฟนของเธอนอกใจกับผู้หญิงที่เจอในแอปออกเดทเธอจะเอารองเท้าผ้าใบเบอร์สิบของแบรดใส่แล้วเข้าไปจัดการผู้หญิงคนนั้นแบบในบ้านเพราะไม่อยากให้ตำรวจรู้ขนาดเท้าที่แท้จริงแต่หลังจากทำไปครั้งแรกเธอกลับรู้สึกติดใจจนต้องทำต่อมาเรื่อยๆโดยโหลดแอปมาหลายๆ user แล้วก็เลือกเหยื่อที่อยู่คนเดียวและไม่สนใจว่าผู้ชายที่คุยด้วยจะมีเมียอยู่แล้วหรือเปล่าและจะเก็บรองเท้าส้นสูงข้างหนึ่งของเหยื่อเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเมื่อเราจบเคลลี่ก็พยายามจะฆ่าอีวาในขณะที่อีวากำลังจะถูกแทงด้วยมีดจึงหยิบรองเท้าส้นสูงที่ตกอยู่แทงเคลลี่จนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นตำรวจก็มาถึงพอดีและพาเคลลี่ที่ยังไม่ตายไปส่งโรงพยาบาลอีวาถามเจคว่ารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เพราะจะส่งที่อยู่ให้เคลลี่เท่านั้นเขาจึงบอกว่าเวลาลี่ได้แอบโหลดแอปติดตามตัวไว้ในโทรศัพท์ของเพื่อนอีวาทุกคนเจคได้บอกว่าตอนนี้เขายกเลิกกิจการมั่นและเลิกกับแฟนแล้วและได้ขอคืนดีกับอีวาแต่อีวาก็ปฏิเสธเพราะคิดว่าเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันก็น่าจะดีมากกว่าหลังจากนั้นเวลาลี่แอนโทนีและโรบินก็มาถึงซึ่งอีวาก็ขอบคุณเวลาลี่พี่สาวของเธอที่ช่วยชีวิตเอาไว้เมื่อทุกอย่างจบลงอีวาได้ไปหานอร์แมนเพื่อขอโทษทุกเรื่องเมื่อนอร์แมนยกโทษให้เธอจึงขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งซึ่งนอร์แมนก็ตกลงอีวาถูกเชิญให้ไปออกพอดแคสต์รายการโปรดของเธอเพื่อให้สัมภาษณ์เรื่องหนังสือนิยายอาชญากรรมที่เธอเขียนขึ้นมาจนติดอันดับหนังสือขายดีแต่จู่ๆก็มีผู้ฟังทางบ้านโทรเข้ามาซึ่งทีมงานบอกว่าเป็นสายเก็บเงินปลายทางเพราะโทรมาจากเรือนจำอีวาจึงรู้ทันทีว่าเป็นเคลลี่แล้วหนังก็จบลงครับครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ F Marry Kill ครับครับในเรื่องของมันนะครับก็คงจะต้องเลือกสองอย่างครับระหว่างโสดกับรับความเสี่ยงจากการใช้แอปและอาจจะถูกฆาตกรเก็บเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวนะครับหนังเรื่องนี้นะครับมีการพลิกปมไปมานะครับระหว่างการใบ้ว่าฆาตกรคือใครครับตั้งแต่ในช่วงแรกๆครับทั้งเรื่องของพฤติกรรมทั้งเรื่องของไซส์รองเท้า แล้วก็การเล่นแอปปัดขวาที่เราเห็นอยู่ในหนังนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ หนังก็ทำให้เราได้โล่งใจก่อนที่จะจบครับ คือเราพอรู้ว่าใครเป็นฆาตกรครับ ก็จะได้ไม่ต้องเดาแบบไม่มีข้อมูลอีกต่อไปนะครับ แล้วก็คิดว่านะครับหากหนังเรื่องนี้มีภาคต่อ มันก็คงจะมีการขยายความ แล้วก็สื่อสารถึงรายละเอียดในหนังมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับแล้วเพื่อนๆที่ชมที่ฟังแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบหนังเรื่องนี้ครับ ขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากชมหนังเรื่องนี้แล้ว เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไง ก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ มีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้เราเลือกมาเล่า ก็สามารถแนะนำไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับ พบกันใหม่กับหนังสนุกๆในตอนต่อๆไปครับ สวัสดีครับ